ตรงกันนะคะอ้าว วันนี้ร้องเพลงอ้าวเช้านี้โลกสดใส เช้านี้โลกสดใส
สาย
ตะวันแสนโสภา ภูเขาสูงเสียดฟ้า งามบุปผานานาพัน เจ้าสัตว์น้อยน่ารัก ปากสาร่อนเรื่องนภา สุขยินดีมีเพื่อนยา เรามาสวัสดีกัน สวัสดีสวัสดี วันนี้เธอเป็นอย่างไรสวัสดีสวัสดี ตัวฉันสบายดีเธอเป็นอย่างไร อ่าสวัสดีเด็กๆนะคะวันนี้วันพฤหัสบดีที่ หกเดือนกุมภาพันธ์พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะวันนี้คุณครูขอให้นักเรียนเป็นเด็กดีตั้งใจเรียนทานข้าวเยอะๆค่ะ อ่ะแนะนำตนเองใครคะอ่ะอ้อม
สวัสดีค่ะผมชื่อเด็กหญิงกัญญาเขียวชื่อเล่นชื่อเอค่ะอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่เก้าโรงเรียนวัดอรัญญิการามค่ะผู้อำนวยการชื่อนางสาวโตวิค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายชยนันท์แซ่ซื้อ ชื่อเล่นชื่อตี อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า โรงเรียนวัดอรัญญิการาม ผู้อำนวยการชื่อนางหนูไทยโตมิ ขอบคุณครับ
ค่ะอ่าสั้น
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายทิพุเพชรชื่อเล่นน้อง น้องซันเขาอยู่ชั้น
อยู่ชั้น
ศึกษาปีสาม โรงเรียน วัดอายัน นิการามผู้การชื่อนางไทโตมิขอบคุณครับ
ค่ะอ่ามาคุณครูชื่อคุณครูอะไร
คุณอ้อ
อ่าครูอ้อมค่ะคนนี้นะคะ
คุณเติ้ล
อ่าครูหนูแดงค่ะมาอ้าว
เอามือขึ้นมา
เอามือขึ้นมา อะไรก่อนคะแมงมุมอ้าว
ตั้งฉาก
แมงมุมลายตัวนั้นฉันเห็นมันสงสารเหลือทน
มันลงมาเรียกฝนไหล
วันหนึ่งมันเปียกฝนไหลลงจากบนหลังคา
บนหลังคา
พระอาทิตย์ส่องแส
อาทิตย์ส่องแสงงา
ง น้ำแห้งเหือดไปลับตา
ม เธอยาวลับตา
มันหนีไปขึ้นฟ้าหันหลังมาทำตาลุกวาววาววาว แมงมุมลายตัวนั้นฉันเห็นมันสงสารเหลือทน วันหนึ่งมันเปียกฝนไหลลงจากบนห หลังคา พระอาทิตย์ส่องแสงน้ำแห้งเหือดไปลับตา มันรีบไต่ขึ้นฟ้าหันหลังมาทำตาลุกวาววาววาวไก่
จี แอล
ไก่ที่ฉันเลี้ยงเป็นเพื่อนทุกวัน มันหันให้ฉันฟังเออีเอเออีเอ กุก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 ไก่เอ้ยกุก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 ไก่เอ้ยไก่ที่ฉันเลี้ยงเป็น
เพื่อนทุกวัน
มันหันให้ฉันฟังเออีเอเออีเอ กุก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 ไก่เอ้ยกุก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 
ไก่เอ้ย
แก้ว สัตว์เลี้ยงสัตว์ป่า
สัตว์น่ารัก
ตัวยักษ์ตัวโตตัวใหญ่ ตัวเล็กก็มีนาชันนักเราอยากจะมาทักทายลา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  สัตว์เลี้ยงสัตว์ป่าสัตว์น่ารักตัวยักษ์ตัวโตตัวใหญ่ ตัวเล็กก็มีนาชันนักเราอยากจะมาทักทายลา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  เอกดินนาดินนาดิน เอกดินนาอุกัมปาอุกัมปาสกนามูนิน อุกัมปาสกนามูนินเอกดินนาดินนาดินเอกดินนาอุกัมปาอุกัมปาสกนามูนิน อุกัมปาสกนามูนินหนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่ ห้าหกเจ็ด ห้าหกเจ็ดอีกทั้งแปดและเก้าสิบอีกทั้งแปดและเก้าสิบ นับอีกที นับอีกที กันไกร ไข่ผ้าไหม ไข่หนึ่งใบสองบาทห้าสิบ ห้าสิบสองบาทหนึ่งใบไข่ผ้าไหมไข่กันไกร กันไกรไข่ผ้าไหมไข่หนึ่งใบสองบาทห้าสิบ
ห้าสิบ
สองบาทหนึ่งใบไข่ผ้าไหมไข่กันไกร อ่ามานั่งสมาธิค่ะอ่า มือขวาทับมือซ้ายหลับตา ขอมอบความรักของฉัน แด่ทุกสิ่งอันในโลกนี้ พ่อแม่คุณครูเพื่อนมิตรไมตรี สรรพสัตว์ และเทพยดา ขอมอบความรักแด่แผ่นดิน ต้นไม้ลำธารท้องฟ้า ให้อยู่ร่วมกันเพื่อสุขพึ่งพา ขอแผ่ เมตตา สิ้นทุกโศกเถิด อ่าเอาไว้นะคะหลับตาก่อน เอาลืมตา ชูนิ้วขึ้นมาหนึ่งนิ้ว กลายเป็นตัวหนอนกระดึบกระดึบกระดึ
ดึบกระดึบกระดึ
บ
บ
ชูนิ้วขึ้นมาสองนิ้ว
ชูนิ้วมาหนาว
กระต่ายกระโดดไปมา
ไปมา
ชูนิ้วขึ้นมาสามนิ้ว แมวเมียวร้องเรียกเรียกหาเมียวเมียวเมียว ชูนิ้วขึ้นมาสี่นิ้ว
กลายเป็น
แมงมุมไต่ขึ้นบนฟ้า ชูนิ้วขึ้นมาห้านิ้ว
ห้า
กลายเป็นดอกบัวสวยงาม ตีให้ให้ให้ชี้สีเหลือง อันไหนสีเหลือง ชี้อ่ะหยิบสีเหลือง โอเค โอเค อ่ะ ต่อไป หยิบสีชมพู เก่งมาก เยี่ยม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  อ่ะ ซานอันนี้สีอะไรคะ
สีแดง
สีแดงครับ
อ่า
สีแดงครับ สีเหลืองครับ
สีเหลืองครับ
เที่ยวภาษา
สีส้ม
สีส้มภาษาอังกฤษว่าไงคะ
Orange
Orange ต่อไปอันนี้ What color is it?
Red
Red. Good. อ่า
Blue
Blue sky.
Blue sky
อ่าฮะ ต่อไป sun สีอะไร
สีเขียวสีเขียวครับ
สีเขียวครับภาษาอังกฤษสีเขียวว่าไง Tick tock tick tock green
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 อ่า โอเค green วันนี้เราจะมาติดหัวใจให้เพื่อนๆกันในใบงานนะคะ อะไรจ๊ะ อ่า หนูวิธีการทำนะคะดู อ่า วันนี้เราจะมาฝึกหยิบสีตามที่คุณครูบอก อ่า เดี๋ยวคุณครูทากาวให้ก่อน
อ่ะตีค่อย ฟังครูอ้อมบอกนะครูอ้อมบอกสีอะไร
อ่าฟังนะอ่ะ ครูหนูแดงทากาวให้เด็กเส้นหนึ่งอ่ะ ให้นักเรียนหยิบสีแดง
สีแดงตีสีแดงอยู่ไหนหยิบสีแดง
สีแดง ซานสีแดงอยู่ไหนหยิบสิ
ออมหยิบสีแดงค่ะ
ออมหยิบสีแดง สีแดง
สีแดง
หยิบสีแดงไปติดเลยไปติดตรงที่คุณครูทากาวติดเป็นไหมคะ
ติด หยิบสีแดงมาติด
โอเคว้าวเก่งมากเลยต่อไปนะอ่ะขึ้นมาตรงนี้ต่อไปสีเหลือง
สีเหลืองตีสีเหลืองครับ
สีเหลืองค่ะสีเหลืองติดเลย
หยิบสีเหลืองเลยติด
อ่ะติดดิ
สีเหลืองครับ
ติดค่ะใช่อ้อมอ้อมอ้อมมาฝั่งนี้อ่า
สีเหลืองอันไหน ไหนสีเหลือง
สีเหลืองต่อไปสีฟ้า
อ่า สีฟ้าพี่ตีสีฟ้า
สีฟ้าครับสองมือซันใช้สองมือได้มือข้างนึงหยิบอ่า
สีฟ้าติดเลยครับพี่ตีติด
เกิดเกิดเกิด อ่ะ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 มันมันกาวหมดใช่ไหม
อืม เก่งมาก
อ่าสีฟ้า อ่ะต่อไปคุณหนูแดงทากาวค่ะ
แค่นี้เนาะ
ทาไปได้หมดเลยมันปืดๆไปได้เลย
สั้นทันยัง
ยังค่ะ โอเคอ่ะทากาว
เยี่ยมมาอยู่
ได้ทาเยอะๆได้เลย อ่ะคุณครูจะทากาวให้ครึ่งนึงก่อนแล้วเดี๋ยวมันจะแห้งแล้วมันจะใช้ไม่ได้อ่ะต่อไปคุณครูให้นักเรียนสร้างสรรค์ผลงานของตนเอง
อ่ะติดเลยใครทาสีอะไร
ติดสีอะไรก็ได้เลยใช่ค่ะเอาทำเลย
พี่ตีติด
ค่ะ
ใครทาสีอะไรติดอะไร
โอเคทำได้เลยค่ะ
ทาเลยครับ วางได้เลยครับ
อ่าฮะอ่าทำอ่าโอเคเออออมทำ
อ่ะติดอันต่อไปเลยครับติดเลย
ติดเลยติดเลย ออมทำไมมือสั่นนะ
ด้านนึงสิ
ออมทำไมมือสั่น
เกรง
ไม่เก่งอ่ะต่อไปสีเขียวติดป้ายไอ้อ้าวออมทำ
ติดเลยพี่ตีติดกด
ออมทำเลยซันทำ ซันหยิบเลยสีอะไรก็ได้
อ่ะเอาสีอะไรอีก
ฮะ
ไม่ได้
ครับสีชมพูติดเลยครับ สองมือดิซันเอามือข้างนั้นขึ้นมาเออเอาติดเลยใช่ค่ะ เรามีสองมือต้องใช้ให้เป็นประโยชน์ โอเค
อ่ะเอาสีอะไรอีกเลือกมาครับ
อ่ะเดี๋ยวครูช่วยนี้อ่า
เอาสีอะไรติด
ติดให้ทั่วเส้นอ่ะคุณดูแลขอกาวหน่อยค่ะ โอเคอ่ะเดี๋ยวคุณครูทากาวให้
อ่ะพี่ตีเอาสีอะไรอีกครับ
อือหือ
เลือก
โอเค อ่า นี่ค่ะไปด้วยโอเค
โอเคครับ
ติดไปเลยอย่าให้เห็นสีแดง
เอาสีอะไรอีก
นี่ติดนี้ นะฮะ ติดป้ายแล้วเราจะโชว์ผลงาน
เอาติดเลยพี่ตีติดหยิบสีอะไรติดเลย
สวยไหม
สวยครับ
อ่าสวยครับชอบไหม
ชอบชอบครับ
ชอบครับเก่งมากครับ
เก้า เอาเลือกเลยค่ะพี่ตี เอาสีอะไรคะ
อ่าติดเลยใช่เอา ว้าวว้าวมากเลยอ่ะ
ติดเลยครับ เอาเร็วเร็วเร็วจะไปโชว์ผลงานกันแล้วติดเลยพี่ตีติด
โอเค อ่ะออมอ่ะออมไม่มือไม่มืออ่ะคุณครูช่วยนะคะอ่ะออมติดเลย ออมติดออมติด ออม
ติดเลยครับ
อ่ะติดเลยเร็วๆเดี๋ยวโชว์ผลงานกัน
ติดเลย
อันนี้ออมทำดิออมครูช่วยอ่ะออมต้องทำเองด้วย
พี่ตีติด
ติดเลยติดเลย
ติดบนนี้พี่ตีมาติดข้างบน
ทำเสร็จแล้วใช่ไหมคะ อ่ะออมมาออม นี่สวยยาก สวยภาษาอังกฤษว่าไง
Beautiful.
Beautiful
พี่ตีติดมาแล้ว
พอไหมคะดอกหัวใจพอไหมคะ
ขอสีแดงอันนี้นะคะ
ได้ค่ะไปเลยนี้เสร็จแล้ว อันนั้นอ๋อมันไม่มีสีแดงใช่ไหม
เออใหญ่เกินกลางเนี่ย กลางมันยื่นไปนะ
อ้าว วันนี้เราทำสื่อใบงานเรื่องสี กันนะคะ อ่ะฮะ โอเคเรียบร้อยไหมคะ
นอนเงียบเลย ผลงานสี
อ่ะบาย
ปรบมือฝั่งนี้
ค่ะ